สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Art Toy นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องสองแผงนะครับกับ Gundam Aerial นะครับ หลายๆคนคงจะได้จับจองซื้อหากันเป็นเจ้าของแล้ว ส่วนที่ Pre-order ได้ก็โชคดีไปครับ ได้ข่าวว่าช่วงนี้ของขาดตลาดนะครับ แกะกล่องมานะครับ จริงๆอันนี้มันจะอยู่นอกกล่องนะ จะเป็นบัตร แล้วก็ให้ใส่โค้ดนะครับ Gundam Info Campaign สองพันยี่สิบสอง นะครับ กล่องนี้นะครับ น่าจะมีทั้งหมด มีแผงมาแค่นี้นะครับ แผงมาแค่นี้ ดูแผงมันติก่อนนะครับ เดี๋ยวผมฉีกให้ดูเลย แผง multicolor ที่ให้มานะครับ ส่วนนี้จะเป็น part ใสนะครับ เป็นดำใสนะครับ น่าจะเป็นประมาณช่วงหน้าอกนะครับ สีน้ำเงินนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผม โอเค สีน้ำเงินนะครับ ประมาณนี้ สีแดง สีเหลืองนะครับ แล้วก็ ชิ้นนี้มันจะเป็นชิ้นที่ เป็นชิ้นช่วงอกนะครับ ที่บันไดลงสีมาให้แล้วนะครับ ประมาณนี้อ๋อสวยดีนะครับ ถุงที่สองนะครับ ถุงที่สองนี่เป็นสีขาวนะครับ น่าจะเป็นช่วงเกราะทั้งหมด รายละเอียดดีนะครับ ร่องเยอะดี น่าจะตัดเส้นสนุกนะครับ อันนี้เป็นช่วงหัวนะครับ แล้วก็ช่วงอื่นๆ ถุงที่สามนะครับนี่เป็นเอฟเฟกต์นะครับ part ใส แล้วก็เป็น beam saber นะครับ สีฟ้า ส่วนนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับ อ่า เป็นน่าจะเป็นช่วงตานะครับ อ่า ช่วงตาอยู่ในหัวนะครับ แล้วก็แผงนี้เป็น part เหมือนเป็นโครงนะครับ แล้วก็เป็นข้อต่อจุดขยับต่างๆ part ปืนนะครับ สีเทาเข้มนะครับ สติกเกอร์ที่ให้มาเป็นสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ ลักษณะประมาณนี้ โอเคนะครับ แล้วก็คู่มือการประกอบครับ ช่วงนี้ฮิตเหลือเกินนะครับ เจ้าตัวนี้ Aerial เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ หลังจากต่อเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูว่าตัวนี้มีข้อดีข้อด้อยตรงไหน แต่หลายๆคนก็ว่าดีนะครับ มันดูมีลูกเล่นอะไรใหม่ๆดีกับทางบันไดที่ให้มา ประกอบเสร็จแล้วมามาเจอกันครับ มาดูกันว่าตัวนี้จะสวยแค่ไหนครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม กับ Gundam Aerial นะครับ จากซีรีส์ The Witch from Mercury นะครับ ตัวนี้เป็นอออกมาเป็นตัวที่สามนะครับ ของซีรีส์นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า งานประกอบแล้วเป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมถอดชิลก่อนนะครับ ข้อต่อดีนะครับ จุดขยับ ได้ระดับนี้นะครับ แขนนะครับ ขานะครับ การโพสท่าจัดท่าเนี่ยผมว่าได้หลากหลายตามแล้วแต่คนจะชอบจัดเลยนะครับ แล้วก็สักครู่นะครับ การประกอบตัวนี้สำหรับส่วนตัวผมนะผมว่ามันมีอะไรแปลกใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็รู้สึกต่อแล้วสนุกขึ้นนะครับ แล้วก็เนื้อพลาสติกของตัวนี้ตัดง่ายนะครับ ไม่แข็งแต่ว่ามีบางส่วนบางนะครับ ช่วงหัวนะครับ แล้วก็ตรงหัวไหล่ของชุดนี้นะครับ ที่จะต้องเอาสองชิ้นนี้ เอาชิ้นนี้กับชิ้นนี้มาประกบกันนะครับ มันจะออกบางๆหน่อย แต่ว่าสุดท้ายก็ปิดด้วยตัวนี้พอดีนะครับ เข้าล็อกของมัน ตัวนี้ผมประกอบแล้วก็ตัดเส้นอย่างเดียวนะครับ ส่วนตัวผมชอบสติกเกอร์ที่ให้มานะครับที่อยู่ด้านนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น พาร์ทใสสีดำครอบอีกทีนะครับ สติกเกอร์ที่ให้มาเนี่ยจะมีสองแบบ มีแบบนี้กับแบบที่เป็นสีสักครู่นะครับ เป็นสีแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้เลย เงาไฟสะท้อนอย่างนี้นะครับ อันนี้ที่ผมไม่ได้เลือกใช้นะครับส่วนตัวผมมองว่าดีครับ สวยแปลกใหม่ดี <coughs> ชิ้นส่วนหน้าอกตรงนี้นะครับ เป็นลงสีมาจากแผงเลย แยกมาให้ต่างหากนะครับ งานประกอบโดยรวมสำหรับ <coughs> คนที่หลายๆคนที่กลับมาเล่น หรือคนที่จะเริ่มเล่นกันพานะครับ กับเกรด เอช จี เนี่ย ผมว่าตัวนี้ดีมาก ดูคุ้มมากกับราคา แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันต่อแล้วมันสนุกอะ่ะ มัน มัน มันไม่ได้ มันได้ฟีลลิ่งใหม่ๆในการต่อนะครับ เดี๋ยว รอบๆตัวหุ่นเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ เห็นไหม กล่องนี้นะครับ พาร์ทอาวุธที่ให้มา ที่ตัวก่อนเลยถือปืนไว้เป็นปืนนะครับ มือที่ให้มาเป็นมือกำหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ beam saber นะครับ โอเค หนึ่งคู่ครับ แล้วก็เป็นเอฟเฟกต์อันนี้ วิธีใช้วิธีใส่ เล่นกับปืนแบบนี้นะครับ ก็จะถือประมาณนี้ แล้วก็ชิลนะครับ ชิลเนี่ยสามารถแยกจัดท่าได้หลายๆแบบนะครับ ชิลก็ติดแบบนี้นะครับ ส่วนตัวผมมองว่า คนที่เอาไป โมต่อ เอาไปเล่นต่อ แล้วก็ซื้อ part เสริมเนี่ย น่าจะสนุกขึ้น น่าจะมีอะไร แปลกๆใหม่ๆเล่นขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ช่วงนี้ที่เป็นกระแสเนี่ย ผมว่ามันมาจาก เนื้อเรื่อง ของภาคใหม่เนี่ย มัน มันดูเป็นมีดราม่า มีสงคราม แล้วก็ ดูไม่ไม่ไม่เป็นเด็กมากเหมือน ซีรีส์ที่เป็นพวก พวก Gundam Build อะไรพวกนั้นนะครับ อันนี้มันจะดูเหมือนมีสงครามจริงๆในเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ เหมือนกับว่าตรงนี้เรามาคุยกันนะครับ และหลายคน ที่ต่อแล้วชอบไหม หรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ ด้านใต้คลิปมาคุยพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ ตัวต่อไป ผมคิดว่าผมจะเอา แอลฟิส กลับมาต่อเพื่อเปรียบเทียบนะครับ อ่ะ ลืมบอกไปนะครับ ตัวเนี้ย เนื่องจากว่า เนื่องจากว่า คนขับหุ่นในเนื้อเรื่องเนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ย นางเอกของเนื้อเรื่องนะครับ เป็นเด็กผู้หญิง ดีไซน์ของหุ่นเนี่ยก็เลยจะออกลักษณะประมาณนี้ และหลายคนก็เลยคิดว่ามัน มันดูแปลกๆ ก็ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ ผมมองว่ามันเป็น เนื่องจากตัวเอกเป็นผู้หญิงอะ ดีไซน์ของหุ่นก็เลยออกมาประมาณว่ามีหน้าอกเอวคอด แล้วก็ ช่วงต้นขา จะมี ดูใหญ่หน่อย ดูต้นขาอวบประมาณนี้ครับ ผมว่าก็ก็ดีนะครับ ดีไซน์มันแปลกฉีกไปจากหุ่นเดิมๆที่เป็นเหลี่ยมๆ โครงในความคอดเนี่ย ลักษณะจะประมาณ นะครับ โครงในความคอดเนี่ย ลักษณะจะประมาณบาบาทอส แต่ จากที่ผมขยับเล่นแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่ามันแน่นหนากว่าบาบาทอสเยอะนะครับ โอเคครับ สำหรับตัวนี้แล้วก็ ประมาณนี้เนาะ ท่านใดชื่นชอบในการรีวิว ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปตัวต่อไป มีอะไรใหม่ๆเข้ามาหรือต่อตัวไหนก็เข้ามารับชมกันเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เปิดรับทุกความคิดเห็นของทุกๆท่านนะครับ เพื่อ นำมาเป็น ปรับปรุงแก้ไข ช่องให้มีทางแนวทางที่ดีขึ้น ส่วนตัวนี้ก็คง ต้องลากันไปแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ